ทีนี้กลับมาที่อนุทินชาญวีรกูล ที่เขาไม่ประกาศปิดประตูใดๆเลย ก็อธิบายให้ฟังแล้วเนาะ ว่าเขามีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะมาประกาศเงื่อนไขให้ตัวเองลำบากทำไมล่ะ ถูกไหม ถามว่าเฉพาะตัวผมนะ ผมแคร์ไหมว่าใครจะจับมือกับใครผมไม่แคร์ บางครั้งมันกำหนดไม่ได้เว้ย ใครจะจับมือกับใครมึงจับไปเถอะ แต่จับแล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่จะย่อหย่อนไม่ได้ ตรงนี้สำคัญกว่า ยกตัวอย่างเช่น แนวโน้มตอนนี้ก็คือมันจะเป็นน้ำเงินแดงเขียว ภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำตั้งรัฐบาลร่วมกัน ผมก็ไม่ติดใจอะไรนะ แต่ผมขออย่างเดียวเลยละ ยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ จับมือกันไม่ว่า แต่เงื่อนไขก็คือว่าอะไรที่ต้องทำต้องทำ ห้ามละเลยหลงลืมย่อหย่อนยื้อเวลา กระบวนการที่ตัดสินว่ายิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบความเสียหาย ที่เกิดจากการทุจริตจำนำข้าวแบบ G2G นั้น ชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนถึงที่สุดแล้วว่ายิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบ 10,000 ล้านกับอีกหน่วยเศษๆของมันซึ่งเยอะอยู่ ผมถามบ่อยมากว่า มันชัดเจนตั้งแต่อนุทินเป็นนายกอยู่ เอกนิติเป็นรัฐมนตรีคลังอยู่ วันนี้คุณบอกได้ไหม ว่าคุณดำเนินการสืบทรัพย์ยิ่งลักษณ์ที่ยังมีอยู่ในประเทศไทยแล้วยึดมันมาให้ได้ให้ครบตามความเสียหายหมื่นล้านแล้วหรือยัง ผมไม่ติดใจหรอกถ้าจะตั้งรัฐบาลน้ำเงินกับแดงร่วมกันแต่เรื่องนี้ต้องทำ ประชาชนมันต้องยืนแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไปจุ้นจ้านว่าใครจะจับกับใครไม่ได้นะห้ามจับนะ บางทีมันเลือกไม่ได้ครับ สัดส่วนตัวเลขจากการเลือกประชาชนทั่วประเทศมันออกมาแบบนั้น เราจึงควรจะเปิดใจกว้างว่าใครจะจับกับใครมึงก็จับกันไปเถอะแต่เรื่องที่มึงต้องทำมึงห้ามละเว้น ถูกไหม ไม่ใช่ว่าเกิดอนุทินเป็นนายกและพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลร่วมกันแล้วลืมเรื่องยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ ถูกเปล่า หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ที่ดินอ่าวพาย ตัดสินครบวงจรละ กรมที่ดิน กฤษฎีกาศาล ล้วนยืนยันว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ก็เป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยและเป็นหน้าที่ด้วย ที่จะต้องเอาที่ดินกลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ คืนให้วัดธรรมิการามวรวิหารที่ประจวบคีรีขันธ์อยู่ตีนเขาช่องกระจกบ้านผมเลย นี่คือหน้าที่ หน้าที่นี้จะละเว้นต่อไปไหม มันควรจะทำตั้งแต่เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่ออนุทินชาญวีรกูล ไม่ใช่เหรอ เนี่ย หรือถ้าเอาละ เกิดพรรคส้มมันชนะ และจับมือกับพรรคแดงพรรคเขียวตั้งรัฐบาล เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เราก็ควรจะเรียกร้องว่าเอายังไงที่ดินอ่าวพายเอายังไงยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ เอายังไงคดีชั้น14เนิบนาบอืดเอื่อยเหลือเกิน ข้าราชการที่คุก ราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ พวกคุณจะเอายังไงกระบวนการจะล่าช้าแบบนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปไหม อย่างนี้เป็นต้น ถ้าพรรคส้มตั้งรัฐบาลกับพรรคแดง เราก็ต้องถามว่าเรื่องตั๋ว PN อุ๊งอิ๊งมึงจะเอายังไงกันมึงอภิปรายในสภาทะลุปลุกโปร่งหมดว่าเป็นพฤติกรรมหลบเลี่ยงภาษีเป็นพฤติกรรมย่อหย่อนจริยธรรมเลวทรามบัดซบ แล้วพอมึงตั้งรัฐบาลด้วยกันมึงจะเอาเรื่องนี้ต่อไหม เพราะมันก็เห็นแล้วว่าก่อนหน้านี้มึงก็ไม่ไปร้องหน่วยงานใดให้เอาผิดอุ๊งอิ๊ง จนบัดนี้อุ๊งอิ๊งจ่ายภาษีหรือยัง เนี่ย บ้านเมืองมันมีเรื่องค้างคาอยู่เยอะแยะมากมาย คดีหัวสวใครจะขับเคลื่อนต่อ หรือปล่อยองค์กรอิสระ แต่รัฐนั่งตาเขียวอยู่ คดีเขากระโดงจะเอาไงต่อ มันมีอีกหลายเรื่องมากเลยครับ ที่เราควรจะยืนกำกับในฐานะประชาชนพลเมืองซึ่งไม่ใช่เรื่องว่าใครจะจับมือกับใครอันนั้นให้สิทธิ์เขาเถอะ ให้พรรคการเมืองเขาตัดสินใจเถอะ ผมเนี่ยเปิดกว้างเลยนะ อนุทินจะจับมือกับพรรคส้มผมก็ไม่ได้มีปัญหาอนุทินจะจับมือกับพรรคแดงผมก็ไม่ได้มีปัญหา แต่เรื่องที่คุณต้องทำคุณห้ามละเว้น นี่คือผม อภิสิทธิ์จะไปจับมือกับส้มกูก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่คุณต้องเป็นกรมคุมประพฤติอย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางนะ112ต้องชัดเจนนะ พระมหากษัตริย์ต้องชัดเจนนะ อย่างนี้เป็นต้น เรามาเป็นคนคุมกฎดีกว่าเป็นเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้าชีวิตเขาว่าอย่าไปอยู่กับคนนี้นะต้องไปอยู่กับคนนี้นะ เพราะในทางการเมืองเขาเลือกไม่ได้ มันต้องรอดูผลรวมของประเทศก่อน ชัดไหมล่ะ หลักมันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปเลือกคุณก็เลือกเลยว่าคุณจะเลือกเครื่องมืออะไร สำหรับผมเนี่ยสสเป็นเครื่องมือของประชาชน ประชาชนต้องคัดครับ มีผู้สมัครอยู่7คนในพื้นที่เรา ตัดไอ้พวกที่สังกัดพรรคที่เรารู้สึกว่าเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองออกก่อน แล้วมันก็จะเหลือ พวกที่เรารู้สึกว่าอยู่ในพรรคที่เราพอจะสบายใจได้ แล้วก็ดูทีละคนเลยว่าเมื่อมึงไม่ได้อยู่ในพรรคที่เป็นอันตรายแล้วเนี่ยตัวมึงเองแต่ละคนมีคุณสมบัติอะไรที่จะเป็นสส ไม่ต้องมานั่งประสาทแดกเดี๋ยวคะแนนแตกเดี๋ยวเสียงแตกหรอก หลายคนหลายตัวก็ไปซุกอยู่ในพรรคที่มีกระแส เอากระแสพรรคมาคลุมตัวเองและประชาชนก็คลั่งกับกระแสพรรคจนลืมดูว่ากูเลือกตัวอะไรเข้าไปนั่งในสภา เราผ่านการเลือกแบบนั้นกันมามากแล้วนะครับ เราไม่เรียนรู้เลยแหละว่าในที่สุดแล้วไม่ได้อะไรสสที่ดีก็ไม่ได้ ไอ้ที่เคยบอกว่าไอ้นี่จะจับกันไอ้นี่ก็จับกันหมด แล้ววันนี้ยังมานั่งละเมอเพ้อพกเลือกเชิงยุทธศาสตร์แบบเดิมกันอยู่อีก เป็นอัลไซเมอร์กันเหรอ จำไม่ได้อะพีรพันธ์อยู่กับเพื่อไทยเป็นไง นั่นคือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นใครจะจับมือกับใครอย่าไปยุ่งกับเขาแต่บอกเขาว่าเขาต้องทำอะไร ห้ามละเว้นเรื่องอะไรเป็นหลัก และประชาชนจงช่วยกันสถาปนาสภาคุณภาพเป็นอันดับแรก เราเลือกสสเขตกันได้400คนทั่วประเทศนะครับ อย่าให้กระแสพรรคมาเคลือบและคลุมตัวคนจนลืมดูว่าในเขตเราตัวเลือกที่ควรเป็นสสที่สุดคือใคร หลักของผมก็คือว่าตัดพรรคที่ผมรู้สึกว่าเป็นภัยอันตรายต่อบ้านเมืองทิ้งไม่รับพิจารณาตัวคน พอเหลือที่เหลือที่เรารับได้เรามาพิจารณาตัวคนด้วยครับ พรรคที่เราเลือกในบัตรสีชมพูกับตัวคนอาจไม่ใช่พรรคเดียวกันก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีคนจากพรรคอื่นในขั้วเดียวกันที่บ้านเมืองจะปลอดภัยมีคุณสมบัติที่จะเป็นสสเขตมากกว่าผมก็จะกาให้คนนั้น เพราะเอาเข้าจริงมันไม่มีหลักประกันอะไรที่จะทำให้เราเชื่อได้ว่าไอ้นี่จะไม่รวมกับไอ้นี่อย่างที่ใจเราเพ้ออย่างที่ใจเราฝัน ดังนั้นสิ่งที่เรากำหนดได้เลยคือใครควรเป็นสสเขต ไม่ต้องรอให้ใครแต่งตั้งเพราะถ้าคุณไปกาเพื่อจะเอารัฐบาลคุณอาจไม่ได้รัฐบาลที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณกาโดยกำหนดว่าไอ้คนนี้ต้องเป็นสสไอ้คนนี้ได้เป็น นี่คือสิ่งที่เราได้เลยจากปลายนิ้วที่เรากากบาทลงไป ถูกไหม